ขออนุญาตนะ มันจะไม่ล้นเหรอครับ
ขอหลอด ขอหลอดก่อนดีกว่า
อะไรนะครับ
ขอหลอดก่อนดีกว่าค่ะ
หลอดหรือเปล่าหลอดอยู่นู่น
ขอหลอดไม่เห็น
อ่า
อย่าพึ่งกลัวกลัวกลัว
เอาไว้ในนี้ฮะ
ไม่เป็นไรขอบคุณมากค่ะ
ผมหมดนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขยะให้ลูกค้าเลย ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ใส่เลย ใส่ได้ใส่ได้ เอ๊ะ
รู้สึก
อืม Hello สวัสดีค่ะ โอ้บ่เห็นเด้อเนี่ยอยู่ไสน้อนี่มากินข้าวอยู่อุดรสิกลับบ้านสิกลับหนองคายเออแม่นสิกลับอัน สกลแล้ว <laughs> ก็เลยมากินข้าวสวัสดีค่ะ ไปเที่ยวไหนไม่ ได้ไปเที่ยวหรอก มันบ่เห็นเด้อมันเป็นมืดๆแหม หน้าจอ Facebook กับเพจมีคนเปลี่ยนเหมือนของหนูไหมคะ มันเป็นสีดำน่ะ มันเป็นสีดำ มันก็เลยยากเห็นยาก มากินตำบักหุ่งตำกระเทยตำกระเทย อิหยังวะ กินนำแหน่ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มันไม่ค่อยเห็นตัวหนังสือนะ เพราะว่ามันเป็นดำๆอะ มาเด้อมาค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สิกลับบ้าน สิกลับอั่นไปสอนนี่ล่ะแล้วบัดนี้ก็เลยหิวข้าวก็เลยแวะมากินข้าวตั่ว ขอบคุณนะคะ มากินข้าว อิหยัง สวัสดีค่ะสวัสดีมากินข้าว มันไม่ค่อยเห็นแหม มันเป็นอันแบบอัน นั่นขอบคุณค่ะ หนองคายฝนตกแรงแรงหนองคายน่ะ บ่ได้เลาะดอก มาบ้าน มาหนองคาย แล้วบัดนี้ก็สิกลับค่ะ กลับ ก็เลยแวะกินข้าว แวะกินข้าว เออ ก็เลยมาถือโอกาสไลฟ์สดอะไรจั่งซี้ วันนี้สวยขอบคุณนะคะ เออ ให้สวยแหน่ ให้สวยในนอกจอล่ะ ในจอบ่ต้องไปสวยดอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าว ท่าอยู่ รอ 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 มึงเหมือนบรรยากาศในร้าน มาคนเดียวนะ เข้ามาคนเดียวเห็นไหม แล้วก็ กลับกล้องกัน สัญญาณบ่ดีอีกแล้วว่ะติโอ้เมื่อยเด้ลัคนาเธอตำกระเทยบ่อยู่อุดรเด้อนี่อยู่อุดร อยู่อุดรเด้ไม่ใช่อยู่หนองคายไม่ใช่อยู่อัน ไอ้อิหยังก่อสกลเด้ยังไม่กลับเลยสกลน่ะรอก่อนกินข้าวกินอะไรก่อนถึงจะกลับ คิดฮอดคือกันล่ะเอื้อยเอ๋ยติดตามอยู่คุณครูน่ารักขอบคุณหลายๆค่ะ อะไรสวยมากขอบคุณนะคะ วิ หิวข้าวตัวกินข้าว บ่ทำอะไรกินแต่ข้าวอย่างเดียวจ้าจักสิไปหาเฮ็ดอิหยังกินเฮ็ดคลิปก็เลยว่าบ่ค่อยชัดแม่นบ่ มี Wi-Fi บ่วะ Wi-Fi มันก็สิบ่ดีอีกแล้วเดะ ชัดบ่ มันเป็นมัวๆบ่ กล้องมัวบ่วะ สิเปลี่ยนยี่ห้อโทรศัพท์แล้วเด้อ มันบ่ชัดบ่มันเป็นมัวๆบ่ อีหลีติ อิหยัง ผู้เด็กเสิร์ฟคือน่ารักเด็กเสิร์ฟน่ารักค่ะ ครูเห็นหนูไหมเห็นค่ะแต่ว่ามันเป็นมืดๆนะไอ้ตัวหนังสือมันมืดแล้วมันก็มืดๆน่ะชัดจ้ะชัดมั่วค่ะมั่วค่ะนะผู้หนึ่งชัดผู้หนึ่งมั่ว ว่างๆสิไปเม้าท์มอยนำดอกมาเด้อ ว่างๆก็สิไปเม้าท์มอยนำ อะไรจั่งใด เออ ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น อิหยัง คุณครูมื้อนี้คือสวยแท้โอ๊ยสวยนะคะชัดค่ะอายุเท่าใด เมื่อยนำอายุตอบให้แหน่นำอายุนี่เมื่อยเมื่อยหลายเด้อ เฒ่าแล้ว ผู้ใดแก้อันนี้เป็นว่ามันเป็นดำดำแหมกินกับหยังค่ะตำบักหุ่ง โต๊ะมืด บ่มันเป็นนำอันนั้นมันเป็นกับแอป มันเป็นกับแอปเดะ เออ มันเป็นกับแอป อิหยังชัด มาคนเดียว แต่มันสะดุดว่าติ มันเป็น อืม แซ่บ บ่มีผักบ่ มาเด้อมาเด้ อ น้ำลายแตก ว่าอยู่บ่เห็นรถบ่ติกลับบ้านเด้อค่ะ กลับบ้าน ค่ะขายปังๆขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้คุณออกขอบคุณค่ะ มันเป็นสั่นๆมั่วๆก็ช่างมันเถาะ โตน้อยเป็นคนโตน้อยเด้อบ่เป็นคนโตใหญ่เป็นคนตัวเล็กๆคนหลายๆเป็นคนตัวเล็กๆไม่เป็นคนตัวใหญ่เดะ ตัวน้อยๆหนึ่งบ่ได้ตัวใหญ่ แต่กับ ในคลิปกับตัวจริงสิบ่คือกัน เด้อ
ขออนุญาต
นี่ไงมาอีกแล้วนี่ดูนี่ <laughs> ไลฟ์สดไปด้วย
อ๋อขอบคุณครับ
<laughs> นี่เลย กินแซบแบบนัวๆเข้าไปดูได้นะคะโอ้ยบอกกัน
อ๋อเพจอะไรนะครับ
กินแซบแบบนัวๆค่ะ
กินแซ่บแบบนัว
ใช่ค่ะ นี่เลยนี่เบิ่งนี่ เจ้าของร้าน เจ้าของร้านดิ ยำกุ้ง
ขออนุญาตนะครับ
บ่หมดนะ กินผู้เดียวนะบ่มีหมด ยำหอยนางรม เออบ่เห็นว่ะ ต้องไปเฮ็ดจั่งใดเบิ่งอยู่ วันนี้คือเปิ้นเวินหัวบัดติแม่นบ่ มาเด้อ มื้อใด บ่ได้สอนแล้วเสาร์อาทิตย์น่ะ แซ่บ เหลากุ้งสดนะเหลากุ้งสดแล้วก็ ตำลาว ยำหอยนางรม ยำหอยนางรมอยู่บ่ ขอบคุณหลายๆค่ะ เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ อย่างก่อนเนี่ย ไม่ชัดเออไม่ชัดมันเน็ตไม่ดี ลืมถามเน็ตเขา ลืมถามไอ้นั่น กินกับหยังตำบักหุ่งค่ะคิดอยาก อืม ชัดแล้วใช่ไหม มันอ่านบ่ค่อยเห็นแบบ มันอ่านไม่ค่อยได้อะ มือสวย ให้สวยนะฮัลโหล หิวข้าวเลยมาเด้อค่ะ แซ่บอยู่เด้ กุ้ง กินอย่างเดียวเด้นี่ อืม อืม มาเด้อ อันนี้คือข้างขวา นี่ข้างซ้าย แหวนน่ะใส่แต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าเวลาเฮ็ดคลิปก็บ่ค่อยอยากใส่ เว้าง่ายๆบ่อยาก อันนั้นเลยนะความหมายน่ะ เราโฟกัสเรื่องกินเราก็เลยบ่ได้โฟกัสเรื่อง accessory ในตัว ภาพไม่ชัด ต้องการโฟกัสในกล้อง เปิดโฟให้ แป๊บหนึ่ง มันบ่โฟ สวย อ๋อ ขอบคุณค่ะ อ่านก็บอกว่า มันมืดนะ ไม่ มันเป็นกับ อัน คล้ายๆกับว่า มันอัปเดตใหม่ มันอัปเดต แล้วทีนี้ ไอ้เพจกับอันนี้น่ะ มันดำ มันเป็นจอดำหมดเลย มันเป็นจอดำหมดเลยเด้ เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มากินข้าว อืม ยังบ่หมดอีกเดะนี่ ขอถ้วย ขอถ้วย แกงเลี่ยง มันถ่ายบ่หมด มันถ่ายไม่หมดมันก็ต้องอย่างงี้ มันหลายอย่างซะเหลือเกิน ขวา อิหยังวะ อ่านบ่ออก อิหยังก่อน ขวาอิหยังก่อน ขวา ขวาแมน ไม่ มันถ่ายกล้องหน้าแล้วมันจะสลับ ถ่ายกล้องหน้ามันสิสลับข้างเด้อ อืม อันนี้คือทางขวานี่ อันนี้คือซ้าย อันนี้คือขวา อันนี้คือซ้าย ใส่ทางใดก็ได้ดอก ผัวบ่มีนะ รู้จักบ่ มันบ่ได้เบิ่งย้อนแหวนดอก มันเบิ่งพู้นน่ะ คนนอนอยู่บ้าน มีบ่ เออ บ่เกี่ยวว่า อั่น ใส่ทางใดดอก อร่อยมาก แซ่บ อื้อหือ เลิศ อิหยัง กินอะไรเป็นตาแซ่บ แซ่บอีหลีอะ เป็นตาแซ่บ สูนให้ อั่น เฟซบุ๊กเด้อ ผู้ใดแก้เป็นบอกแหน่เด้อค่ะ มันดำ มันเป็นจอดำหมดเลยเดะ มันดำทั้งพื้นหลังทั้งอะไรเลย แซ่บ ผู้เดียวกินแม่งหลายอย่างขนาด มา ตำลาว แซ่บ กินคนเดียวค่ะ ใส่ผิดทาง ไปใส่มาใส่คนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียวไม่มีเพื่อนหรอก เพื่อนน่ะมีอยู่แต่ว่าเขาก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว เขาก็ไม่อยากไปรบกวนเขาเนาะ แม่นบ่ล่ะ กุ้ง มาเด้อ คู่แต่แสบมาเด้อค่ะ มาค่ะ มาค่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บ กินคนเดียว บ่มีหมู่ กินคนเดียวง่ายกว่า แซ่บ ตำกระเทยนี่ ตำกระเทย สาขาใดก็มีแหละตำกระเทยนี่เอา อร่อย อิหยังก่อนเนี่ย เบิ่งสิให้เบิ่งเด้อ อืม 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 แล้วก็มียำหอยนางรม มีแกงเลียง มีตำบักหุ่ง มีตำลาว อันนี้ยำมัน ยำกุ้ง เหลากุ้ง เหลากุ้ง ตำกระเทยอุดร สิกลับบ้านค่ะ สิกลับอุดสกล บ่แม่นกลับบ้านดอก สิกลับไปสอนน่ะ ก็เลยอันนั้น เออ แต่แซ่บแซ่บ อร่อยดี คนเริ่มหลายแล้ว อืม อ่า อยากกินนำมาเด้อค่ะ มาเด้อจ้า แซ่บ หอยนางรม กินแล้วก็กลับ ไปอยู่ทางพู้นมันบ่ค่อยมีกินแบบนี้เดะ มีแต่กบแต่เขียดเดะ ออกจากปิ้งกบนะ อิหยัง แม่ม่านอยากอีกแล้ว มาเด้อแม่ม่าน แซ่บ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 ค่ะ แซ่บอีหลี สิไปแล้วล่ะ กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวสิมาไลฟ์ใหม่ มันแบบมันมัวแม่นบ่ มันเป็นแบบกล้องมัวๆบ่ เออเริ่มมีแสงเริ่มมีแสง มานำไผมาคนเดียวค่ะ กำลังสิเดินทางแม่นค่ะ มาหนองคาย ก็เลยกำลังสิเดินทางกลับ ก็เลยแวะกินข้าวก่อน หิวข้าวอะนะ อยู่หนองคายฝนตกแรงหลาย แกงเลียงแซ่บแซ่บ อืม ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ ส้มตำเลิศมาก มาเด้อผู้ใดอยู่อุดร อันนี้ข้างขวาเด้ออันนี้ข้างซ้าย ใส่จั่งซี้มาโดนแล้วค่ะบ่ค่อยอั่นบ่ใส่ถ่ายคลิปแหมค่ะ เป็นธรรมดาของผู้หญิงล่ะเนาะมีเครื่องแต่งกายแต่งตัวแม่นบ่ แต่ก็ เวลาเราถ่ายคลิปเราก็บ่ได้อยาก โชว์อะไรจั่งซี้นะเว้าง่ายง่ายโลด แต่พอเวลาออกบ้านอิหยังจั่งซี้ก็มีอยู่ที่แบบว่า ใส่อยู่จั่งซี้ บ่มีไผมั่นซื้อมั่นเจ้าของเอง บ่มีเลยค่ะ ซื้อมั่นเจ้าของเอง ที่แรกมันอยู่ทางนี้ล่ะ บัดนี้ แหวนตัวนี้มันบาง ไปขัดห้องน้ำอยู่โรงเรียน ไปจับอันนั้นนะ มันก็เลยอั่นเบี้ยวเบี้ยวแล้วบัดนี้มันคับก็เลยถอดออกมาใส่ทางนี้ เป็นนางเอกมาดิ ไปก่อนเด้อค่ะสั่น ค่อยมาบอกกันใหม่ กินก่อนเพิ่นเดี๋ยวเบิ่ง <laughs> อยากอายเพิ่น <laughs> เนาะค่ะ สิกลับแล้วล่ะ เด้อ สิมาเว้านำใหม่ สวัสดีค่ะ